สวัสดีนะครับทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ supersus นะครับผม ครั้งนี้เราก็จะมาเล่นเป็นบทบาทแวมไพร์นะครับ แล้วก็จะใส่ชุดแวมไพร์ด้วยนะ ชุดแวมไพร์นี่ก็จะเป็นชุดที่เรา login 7 วันได้มานะครับ ไม่ใช่ login 7 วันสิ login 12 วันนะครับ นี่เป็นอย่างไรล่ะครับ นี่เขี้ยวคมนะครับ ผมว่าสีแดง สีแดงน่าจะดีนะครับทุกคน นี่นี่นี่หมุนหมุนหมุน ค่อนข้างดีนะครับ ชุดเนี้ยแฮ่ต่อกันเลยนะครับ เราก็จะมาตรงบัตรบทบาทแล้วก็จะกดบัตรแวมไพร์นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าไปเล่นสุ่มบทบาทกันเลยนะครับทุกคน ว้าฮูวี <laughs> ตัวผมตลกนะ แวมไพร์อยู่นี่ไงล่ะครับผม เอ๊ะ อ๋อ วิศวกรผมมี2ใบ โอเค เราก็จะไปแล้วนะครับ หาห้องอย่างไวนะครับทุกคน คือตัวนี้มันแวมไพร์ชัดๆเลยนะครับทุกคน มาดูกัน ผมไม่เท่อะทำไมผมได้สีน้ำตาลอะ ผมเอาสีอื่นดีกว่า สีส้มเท่กว่า โหโหปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลามหมายเลข2มาดูกัน มาดูกันนะครับว่าจะได้แวมไพร์นะครับ ไม่ว่าแค่นี้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเท่แต่ว่าก็โอเค แวมไพร์นะครับ สามารถ Copy skill คนอื่นได้นะครับ คนที่เราปาดไปแล้วอ่ะ Copy ได้นะครับ มีเพลงบูด้วย อุอีอาอีอีอาอีอือไปไหนแล้วล่ะ อูอีอีอูอาอีอาอีอีอีอูอาอีอาอีอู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 โอยโอยอูอาอีอาอีอีอูอีอีอาอ้าวอูอีอาโดนปาดไปเรียบร้อยหนึ่งอูอาอีอูอาอีอาอีอูโอเคนะครับ รายงาน ผมว่าน่าจะบอทนะ เพราะว่า เห็นไหมครับทุกคน ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นชื่อที่ไม่มีความหมายนะ มันก็จะเป็นบอทแน่นอนนะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ เป็นเอฟเฟกต์ของสีฟ้าที่สีฟ้าที่ไปแล้วอุ้ย ผมหน้าดำ น่ากลัว ทุกคน ดูสิ ผมหน้าดำ ข้ามนะครับ เมื่อกี้โอ้เห็นไหมครับทุกคนผมหน้าดำ <laughs> ผมหน้าดำ โอเคนะ โอเคนะครับทุกคนผมว่าน่าจะใช้ได้ คนคงจะข้ามกันหมดนะครับทุกคน ผมว่านะ แล้วใครสีเหลืองไม่ได้ทำแล้วใคร ไม่รู้อ่ะ ฉันเห็นสีส้มปาต่อหน้าต่อตา ฮ่า อะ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  ผมปาต่อหน้าต่อตา เหลืองบทผมแน่เลย ไม่ใช่ เหลืองข้าม มานะครับ ครั้งนี้เราปาดอีกสักคนก็คงจะจบเกมนะครับทุกคน อูอีอาอาอีอีอาอาอีอืออูอีอา อูอีอาไปแล้วนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเราปาดได้อีกรอบหรือเปล่านะอูอีอาน่ะ จะไปหาตัวอูอีอาดูนะครับ ผมสงสัยว่าผมปาดได้อีกรอบไหม อุ้ย อูอีอาอยู่ที่ใด เครื่องปฏิกรณ์พัง ผมพร้อมเตือนภัย มาเลย
อ้าว
ผมกะว่าจะปาดแล้วเตือนภัยสักหน่อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะ
เป็นวิญญาณ
ก็ชนะด้วยนะครับกด MVP เด้อ
คนอย่างกูเป็นหมอ
Expansion. Expansion.
ไหนเป็นหมอ
ใช่เพื่อนผมเป็นตัวสำรองนะครับ
Invasion. Occupation.
ราชาไฟตัวเฟง
เราโฆษณาแล้วมึงเป็นใช่ไหมอีตัวไหนเป็นอีตัวนี้อันนี้เป็นฮันเตอร์ค่ะ
ผมกดไลค์ให้ตัวเอง <laughs> ผมกดไลค์ให้ตัวเองออโต้
มีใครเป็นอะไร
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ